เมื่อสาวน้อยนักเรียนชั้นม ห้า เหม็นขี้หน้าเพื่อนนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่ เรื่องราวสนุกสนุกจะเป็นยังไงต่อไป มารับชมกันได้เลย ซูเชียลนักเรียนชั้นม ห้า วัย สิบเจ็ด ปี บ้านของเธอเปิดร้านชำในหมู่บ้านฝู ในเช้าวันที่อากาศสดใส แต่ดูจะไม่สดใสสำหรับนางเอก ก่อนนางเอกไปโรงเรียน เธอได้นำของใช้จิปาถะออกขายตามหมู่บ้าน พร้อมนำเจ้าหมูน้อยไปส่งให้ครอบครัวฝางตามที่สั่ง ตัดภาพมาที่หลินจือลู่พระเอก ที่เคยคิดอยากเป็นศิลปิน ล่าสุดมีคนติดต่อให้ไปเล่นละคร จู่ๆพระเอกกลับไม่อยากทำแล้ว และหนีออกมาซะดื้อๆ แถมพ่อยังโทรตามเอสยกใหญ่ แล้วบอกให้ลูกชายอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านฝูไปก่อน พระเอกสั่งให้คนขับรถ ส่งตรงทุ่งนาก่อนเข้าหมู่บ้านฝู ขณะพระเอกยืนฟังเพลงท่ามกลางธรรมชาติ นางเอกแวะขายของให้ชาวบ้าน พอเห็นลุงในหมู่บ้านบ่นว่ามีเด็กหนุ่มเหยียบข้าวในนา นางเอกเลยอาสาไปดูให้ แต่ตะโกนเรียกพระเอกยังไงก็ไม่ได้ยิน ด้วยความโมโหเลยเดินดุ่มๆมุ่งไปหาพระเอก จังหวะนั้นเธอสะดุดล้มจมกองขี้ดิน เลยอดไม่ได้ ลุกขึ้นมาต่อว่าพระเอกที่เห็นคนล้ม แต่กลับเบี่ยงตัวหนีไม่ยอมช่วย พระเอกหยิบเครื่องเล่นเพลงขึ้นมา เธอทำมันพังนางเอกตอบกลับ พระเอกก็เหยียบข้าวในนาพังเหมือนกัน พระเอกเหลือบไปเห็นป้ายชื่อนักเรียนของนางเอก เลยเอ่ยถาม ชื่อซูเชียวหรอ แล้วบอกชื่อแซ่ตัวเองกับนางเอก พอนางเอกตอบว่าไม่อยากรู้ซะหน่อย พระเอกกลับมีสีหน้าแปลกไปทันที ตัดภาพมาที่โรงเรียน ที่โรงเรียนนางเอกมีเพื่อนร่วมก๊วน คือกวานจินจิน หัวหน้าห้อง ชายร่างสูง ฝางเหลียง และเจ้าปลาดุก หวังเหนียนอี ช่วงคาบแรกขณะรอครูมาสอน นางเอกเปิดกระเป๋าให้เพื่อนดู เธอได้พาเจ้าหมูน้อยมาเรียนด้วย ด้วยความที่เมื่อเช้าเธอเจอตัวซวย ที่ทำให้เธอล้มในทุ่งนา เลยนำเจ้าหมูน้อยไปส่งที่บ้านฝางเหลียงไม่ทัน สุดท้ายเลยต้องเอาซ่อนไว้ใต้เกโต๊ะข้างๆ ซึ่งว่างอยู่ ไม่มีใครนั่ง แต่โชคร้ายดันบังเกิด มีนักเรียนย้ายมาใหม่ เขาคือ หลินจือลู่ ไอตัวซวยของนางเอก ยิ่งกว่านั้น ครูอี้บอกให้พระเอกไปนั่งโต๊ะข้างๆนางเอกที่ว่างอยู่ พระเอกได้กลิ่นตุๆจากกระเป๋าใต้เก๊ะของนางเอก เลยดึงออกมา นางเอกพยายามจะขัดขวาง สุดท้ายพระเอกกระชากกระเป๋าของเธอหล่นลงพื้น ความแตกจนได้ เจ้าหมูน้อยวิ่งป่วนไปทั่วห้องเรียน ครูอี้เห็นเข้า ก็ปี๊ดแตก ส่วนเจ้าหมูน้อยถูกครูอี้ยึดไป นางเอกรีบวิ่งเจ้นไปห้องพักครู คุกเข่าแสดงละคร หวังขอเจ้าหมูน้อยคืน เธอกลับไม่ดูตามาตาเรือว่าคนข้างหน้าไม่ใช่ครูอี้ แต่คือพระเอก พระเอกเอ่ยทักจะเล่นใหญ่ไปไหน พระเอกขอครูกลับก่อน เพราะเพิ่งย้ายมาวันแรก มีหลายเรื่องที่ต้องจัดการ นางเอกก็เอาคืน แกล้งขัดขาพระเอกตอนเดินออกไป พระเอกรู้ทัน นางเอกเลยโดนเล่นซะเองถูกพระเอกเหยียบเท้าซะก่อน ครูอี้ลงโทษนางเอกที่แหกกฎนำสัตว์มาโรงเรียน และให้เตรียมชดใช้ค่ามือถือให้เพื่อนนักเรียน ซึ่งนางเอกเหยียบแตกตอนตามจับเจ้าหมูน้อย นางเอกกลับห้องเรียนแล้วโวยวายให้พระเอกย้ายที่ไปนั่งไกลๆ ตั้งแต่พระเอกโผล่มา นางเอกเจอเรื่องซวยไม่หยุด พระเอกไม่ยอมย้าย ก็เขาไม่ได้ทำอะไรผิด กลายเป็นนางเอกเลื่อนโต๊ะหนีเองซะแล้ว จากนั้นพระเอกรับสายคนที่ชื่ออี้เหอ เธอโทรมาขอให้พระเอกโทรไปขอโทษพี่อู๋ตามมารยาทและกฎของวงการ พระเอกปฏิเสธ เพราะเห็นว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไร ด้านนางเอกกะแก้แค้นพระเอกที่กล้ามาแหยม พร้อมเพื่อนชายสองคนที่ไปด้วย นางเอกเริ่มยกแรกด้วยการคว้าเสื้อพระเอก แต่โชคไม่เข้าข้างเอาซะเลย เธอโดนเข็มกลัดป้ายชื่อพระเอกทิ่มมือเอา ยกสองคว้าคอเสื้อพระเอกแล้วนะ แต่ต้องยอมจำนน ครูอี้ตามมาและเห็นเต็มสองตา นางเอกเล่นงานพระเอกอยู่ฝ่ายเดียว เลยสั่งลงโทษทั้งสามลุกนั่งที่ทางเข้าโรงเรียน มีหนำซ้ำ พระเอกตามมายิ้มเยาะ นางเอกกลับถึงบ้านได้ยินเสียงคนอยู่ในห้องน้ำ ใครละทีนี้ ในเมื่อนาเล็กนั่งเฝ้าร้านชำอยู่ เลยถืออิฐไว้ในมือ หลังจากเปิดประตูห้องน้ำก็ตาค้าง เคลิ้มไปกับแผ่นหลังของใครบางคน พอเธอเห็นหน้าใครคนนั้นที่หันมา ก็วีนแตก เพราะเป็นพระเอก เธอทำอิฐหล่นใส่เท้าของตัวเอง ซวยไม่พักเลย ความซวยของเธอยังคงเบ่งบานต่อไป เมื่อรู้จากนาเล็กว่าบ้านพระเอกมีปัญหานิดหน่อย เลยจะมาขออาศัยอยู่ด้วย ทีแรกนางเอกไม่ยอม แต่พอรู้ว่าพ่อพระเอกจ่ายพันหกต่อเดือน เลยเลิกโวย พอมารู้ทีหลังจากนาเล็กว่า เธอต้องย้ายไปนอนในโกดัง เลยประท้วงนาเล็กสยบใหญ่ สุดท้ายเธอก็ต้องสละห้องนอนของเธอให้พระเอกอยู่ดี พระเอกเห็นรูปนางเอกตอนเด็ก แล้วหยิบมือถือมาพิมพ์ข้อความ เจอเพื่อนเก่าตอนเด็ก แต่ดูเธอจะลืมเขาไปแล้ว ระหว่างนั้นมีคนส่งแชทหาพระเอก นายคิดได้ยัง ถ้าคิดได้แล้วติดต่อกลับมานะ นางเอกนอนดูซีรีส์เรื่องหนึ่งพบว่ามีซีนหนึ่งเห็นคนหน้าเหมือนพระเอกแสดงอยู่ด้วย เลยเดินไปนึกไปที่ร้านชำ เจอโปสเตอร์แขวนอยู่มีหน้าพระเอกเป็นพรีเซนเตอร์ นางเอก stun ไป ไม่อยากเชื่อว่าพระเอกจะเป็นดารา ด้านนางเอกเห็นว่าพระเอกเป็นดารา เลยถ่ายรูปโฆษณาพระเอกส่งเข้ากลุ่มแชทเพื่อน พระเอกนึกย้อนกลับไป พี่อู๋ขอให้เขาไปขอโทษผู้กำกับหลิว ถึงพระเอกจะไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตาม แต่กฎของวงการเป็นมาแบบนี้ ตอนเช้านางเอกแซะพระเอก ไม่เป็นดาราแต่มาอยู่เมืองเล็กๆ ตกอับแล้วสิท่า ต่างกับคนที่ชื่ออาเย่ ได้บทนำไปแล้ว ส่วนนายได้แสดงก็แค่บทบอดี้การ์ด พระเอกได้ยินก็โมโห เดินหนีไปโรงเรียน ระหว่างทางนางเอกหยุดจักรยานแล้วสั่งพระเอก อย่าให้เพื่อนที่โรงเรียนรู้ว่านายอาศัยอยู่บ้านฉัน พระเอกได้จังหวะแล่นกลับโรงเรียนไกล เดินเหนื่อย ถ้าได้จักรยานสักคัน เขาอาจทำตามที่นางเอกขอ เธอเลยจำใจยกจักรยานให้พระเอก นางเอกรู้ตัวอีกที กระเป๋าอยู่บนตะกร้าจักรยาน นางเอกวิ่งตามสะไกล กว่าพระเอกจะจอดให้ก็เหนื่อยใช่เล่น ระหว่างนั้นผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสาย หมู่บ้านของเรามีดารา พระเอกมองนางเอกด้วยความฉุนที่ความลับหลุดเพราะนางเอก พอพระเอกไปถึงที่โรงเรียน เพื่อนนักเรียนรู้ต่างพากันมามุงขอลายเซ็น นางเอกตามไปแขวะ แต่โดนพระเอกเล่นงานกลับ ด้วยการบอกทุกคนว่า เขาอาศัยอยู่ที่บ้านนางเอก ใครอยากถ่ายรูปขอลายเซ็นให้รวบรวมชื่อมาทีเดียวที่นางเอก พร้อมหันไปบอกนางเอก อย่าลืมเอาชื่อที่รวบรวมมาให้ที่บ้านเราด้วยนะ นางเอกงานเข้า เพื่อนๆต่างคิดว่าทั้งสองคบกันอยู่ นางเอกทนไม่ไหว ต้องโต้กลับ ทำทีไปขอโทษพระเอกเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วชวนพระเอกกลับบ้านพร้อมกัน พระเอกไม่ค่อยไว้ใจ แต่ก็ยอมกลับพร้อมนางเอก นางเอกพาเขาไปทางที่ไม่คุ้น อ้างว่านี่เป็นทางลัด สุดท้ายไปโผล่ไร่สับปะรด พระเอกหนีไม่ทัน โดนสั่งให้เก็บสับปะรดช่วยชาวบ้าน ช่วงที่พระเอกนั่งพัก รู้จักเจ้าปลาดุกว่า เจ้าหมูน้อยอยู่ในคอกไม่กินไม่นอน กัดกรงขาด เป็นหัวโจกพาเพื่อนหมูในคอกหนี จึงโดนหมายหัว เมื่อไม่เชื่อฟังก็ต้องถูกกิน จะถูกชาวบ้านจับเชือดทำหมูหัน เลี้ยงทุกคนที่มาช่วยเก็บสับปะรด พระเอกคิดในใจ เจ้าหมูน้อยช่างเหมือนตัวเขาเอง แล้วคนอื่นมีสิทธิ์อะไร มาบอกว่าไม่เชื่อฟังต้องถูกกิน พระเอกแอบเอาเจ้าหมูน้อยไปปล่อย ย้อนไปสามเดือนก่อน พี่อู่ผู้จัดการ พาพระเอกและอี้เหอไปพบผู้กำกับหลิวเพื่อคุยเรื่องงานละคร พระเอกเห็นผู้กำกับหลิวทำไม่ถูกต้องเอากฎวงการมาอ้าง เพื่อคุกคามทางเพศนักแสดงหญิง แลกกับจะให้บทเธอ พระเอกจึงตัดสินใจพังงานเลี้ยงนั้นซะ ตัดภาพกลับมา พระเอกกลับถึงร้านชำถูกนางเอกบ่นสยบใหญ่พร้อมทวงเจ้าหมูน้อยคืน และเหน็บพระเอกเธอรู้แล้วว่าพระเอกก่อเรื่องไว้ถึงได้หนีมาอยู่ในเมืองเล็กๆ นางเอกอ่านเจอในเน็ตคนพูดกันนอกจากนายจะต่อยผู้กำกับแล้วยังไม่ขอโทษสักคำ พระเอกบอกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดจะขอโทษเพื่อ แล้วหลุดพูดเรื่องซ้ำๆที่ผู้กำกับหวังลวนลามนักแสดงหญิง แล้วย้อนถามเธอ เธอก็คิดเหมือนคนอื่นว่าตัวเขาก็ทำผิดใช่ไหม นางเอกบอกนายทำถูกแล้ว ไม่ต่อยตอนนี้จะต่อยกี่โมง พร้อมสนับสนุนพระเอกโทรหาผู้จัดการอีกรอบ ยืนยันนายไม่ผิด คราวนี้พระเอกพูดกับพี่อู๋ได้เต็มปาก ยึดมั่นในหลักการตนเอง ไม่ตามกฎวงการ แล้วหันไปขอบคุณนางเอกที่สนับสนุนสิ่งที่พระเอกทำ ตอนดึกนางเอกเดินสลึมสลือไปเข้าห้องน้ำแล้วดันเดินกลับห้องเก่าตัวเองที่ยกให้พระเอกอาศัยชั่วคราว พระเอกพลิกตัวมาเจอเธอนอนข้างๆ แล้วนึกถึงตอนเด็กก็เผลอยิ้มออกมา พอปลุกนางเอกยังไงก็ไม่รู้สึกแถมนอนกรนสนั่น พระเอกเลยต้องสละตัวเองไปหาที่นอนใหม่ นางเอกตื่นขึ้นมาโวยวายลั่นห้อง พระเอกบอกเธอเดินเข้ามาในห้องเอง แถมกอดเขาไม่ยอมปล่อยผลักยังไงก็ไม่ออก ขณะทานข้าวพ่อพระเอกโทรหานาเล็ก เธอแย่งมือถือไปแล้วฟ้องพ่อพระเอกว่า ตั้งแต่พระเอกมาอยู่ที่นี่หาเรื่องแกล้งเธอทุกวันพ่อพระเอกอนุญาตให้นางเอกใช้งานพระเอกได้ตามใจ ถือซะว่าให้ชดใช้ความผิด ในวันหยุดอาเย่โทรหาพระเอก เพราะเห็นพระเอกมีความสามารถจะทิ้งโอกาสไปง่ายๆมันน่าเสียดาย พระเอกขอเวลาสักพักเพื่อคิดให้ถี่ถ้วนอีกที ด้านน้าเล็กขี่มอไซค์ไปส่งของ แต่รถล้มเลยต้องเข็นกลับและสั่งให้นางเอกเอาไปซ่อม นางเอกนึกอะไรบางอย่างได้ ได้เวลาทวงเงิน แล้วชวนพระเอกให้ไปเป็นเพื่อน ขณะเดียวกันก็ใช้พระเอกหารายได้เข้ากระเป๋าไปในตัว หลังจากทวงหนี้ได้สักพักพระเอกเห็นว่ายังเหลืออีกหลายบ้าน เลยแอบนำสมุดบัญชีนางเอกไปทิ้งที่ธารน้ำเล็กๆ นางเอกพอรู้ว่าพระเอกเอาไปทิ้ง จึงไปตามเก็บสมุดบัญชีกลับมา พบว่าเปียกน้ำเกือบทั้งเล่ม เธอโวยวายสมุดบัญชีเล่มนี้ยายเธอให้ไว้ก่อนจากไป บวกกับมีเงิน สามพัน หยวนที่เธอจดบันทึกรวบรวมไว้ พระเอกแอบรู้สึกผิด กลับถึงร้านชำได้รู้จากจินจินว่าที่นางเอกโกรธมาก เพราะหกปีก่อนยายของนางเอกเกิดเรื่อง น้าเล็กจำต้องเอารถไปขาย ร้านชำก็เป็นหนี้ก้อนโต น้าหลานเลยมุ่งแต่หารายได้ทำงานหลายอย่างมาใช้หนี้ ถึงตอนนี้ร้านชำจะอยู่ตัวแล้ว แต่นางเอกเห็นน้าเล็กขี่มอไซค์คันเก่าๆ จึงตั้งใจจดบัญชีหาเงินสักก้อน ซื้อรถมอไซค์มือสองให้น้าเล็ก สมุดบัญชีเล่มนั้นถึงสำคัญกับนางเอกมาก พระเอกรู้ตัวว่าผิด เลยตามไปขอโทษนางเอก ไปถึงเห็นเธอกำลังจับปลา ทำให้พระเอกนึกถึงตอนเด็ก เธอเคยบอกเขาถ้าเธอทำอาหารเป็นจะทำปลาให้กิน ตัดภาพกลับมา พระเอกขอโทษเธอเรื่องสมุดบัญชี ส่วนเงินในสมุดบัญชีที่เธอยังทวงไม่หมด พระเอกจะคืนให้เอง นางเอกหายโกรธ แล้วนำปลาที่จับมาได้มาทำอาหารเลี้ยงพระเอก นางเอกพูดถึงงานในวงการของพระเอก เธอฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ แต่เอาเป็นว่าพระเอกก็เก่งอยู่นะ พระเอกบอกเขาไม่ได้เก่ง และเพิ่งรู้ว่าเพื่อนในวงการคนหนึ่งเขียนเพลงออกมาประสบความสำเร็จ เลยแอบรู้สึกกดดันตัวเอง ที่ไม่ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมา แรงบันดาลใจก็ไม่มี วันต่อมานางเอกปลุกพระเอกแต่เช้า เพื่อเดินทางไปชายหาดพร้อมแก๊งเพื่อนนางเอก นางเอกและเพื่อนชวนกันขุดหอย ส่วนพระเอกโดนนางเอกสั่งให้มาใช้หนี้คืนตามสัญญา ด้วยการสั่งให้พระเอกมานั่งแกะหอยให้ชาวบ้านริมหาดแลกเงิน อาเย่ทักแชทหาพระเอกยังอยู่หมู่บ้านฝูไหม บอกจะมีเซอร์ไพรส์ให้พระเอก ระหว่างนั้นอาเย่เห็นรูปที่พระเอกโพสต์ เลยรู้ว่าอยู่แถวชายหาดจึงตามไปที่นั่น นางเอกและเจ้าปลาดุกขุดหอยอยู่ เจออาเย่นักแสดงที่นางเอกปลื้มไม่น้อย เดินถือมือถือถ่ายวอล์กริมหาด นางเอกตื่นเต้นดีใจรีบทักทาย อาเย่บังเอิญรู้ว่านางเอกรู้จักพระเอกจึงวานให้ช่วยพาไปหา พระเอกแอบเซ็งที่อาเย่โผล่มาเซอร์ไพรส์ตอนที่ตัวเขาอยู่ในสภาพบ้านๆ แถมยังมาถ่ายรูปถ่ายวอล์กติดหน้าเขาไปอีก มิหนำซ้ำอาเย่มาปั๊บนางเอกก็เอาอกเอาใจดาราดัง ด้วยความหึงพระเอกไม่พ้นต้องตามไปขวาง ดึงอาเย่ออกจากนางเอกแล้วพาไปเดินเล่นริมชายหาด จู่ๆพระเอกและอาเย่โดนแมงกระพรุนต่อย นางเอกและแก๊งเพื่อนเลยพาทั้งสองขึ้นจากหาด นางเอกถามหาฉี่ทันควัน พร้อมบังคับให้เจ้าร่างสูง ฉี่รดขาพระเอกและอาเย่ ตัดภาพมาอาเย่ดูรู้ว่าพระเอกชอบนางเอกแต่ไม่รู้ตัว เลยเอ่ยปากแซวพระเอกมองจนนางเอกจะพรุนแล้ว พระเอกเผลอหลุดปากว่าชอบเธอแล้วปฏิเสธทันที อาเย่รู้ว่าพระเอกปากแข็งแล้วพูดเรื่องวันนี้ ถ้าตนไม่ทำให้พระเอกหึงป่านนี้พระเอกคงจะยังไม่รู้ใจตัวเอง ช่วงค่ำก่อนกลับทุกคนพากันจุดพลุไฟเล่นกันอย่างมีความสุข ด้านอาเย่พักค้างคืนที่บ้านนางเอก น้าเล็กเตรียมห้องใหม่ไว้ให้อาเย่ และหลังจากอาเย่กลับไปกะจะยกห้องใหม่ให้พระเอก นางเอกจะได้กลับไปนอนห้องเดิม นางเอกเดินแวบเข้าไปดูเกิดถูกใจห้องใหม่เลยเขยิบไปใกล้พระเอกทำตาวิงวิง น้ำเสียงออดอ้อน ขอให้พระเอกยกห้องใหม่ให้เธอซะ ก่อนนอนอาเย่คุยกับพระเอก เรื่องที่ตนรู้ว่าพระเอกหนีมาพักด้วยโรคซึมเศร้า ตอนนี้จากที่ดูพระเอกเริ่มดีขึ้นแล้ว ถ้าอยากกลับไปเมื่อไรให้บอก อาเย่จะไปคุยกับพี่อู๋ให้ วันต่อมาก่อนกลับ อาเย่ขอคุยกับนางเอก เรื่องพระเอกถูกบริษัทยกเลิกสัญญา นางเอกรู้ว่าพระเอกใช้กำลัง แต่เท่าที่รู้มันไม่ใช่ความผิดพระเอก เขาบอกเธอนั่นเป็นแค่เหตุผลส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลหลักที่บริษัทรีบปล่อยพระเอกเร็วแบบนี้ เพราะพระเอกเป็นโรคซึมเศร้า อาเย่เลยวานให้นางเอกดูแลพระเอกเป็นพิเศษ เท่าที่เห็นพระเอกอยู่ที่นี่ดูมีความสุขจริงๆ นางเอกเลยรับปากอาเย่ ด้านพี่อูหลังจากเห็น vlog ที่อาเย่ถ่ายพระเอก มียอดดูปังดังใหญ่แล้ว จึงรีบติดต่อพระเอกให้กลับมาทำสัญญากันใหม่ พระเอกยังไม่ตอบตกลงใดๆ นางเอก search หาข้อมูลโรคซึมเศร้าแล้วแอบบอกน้าเล็ก พระเอกเป็นโรคนี้อยู่ นางเอกเลยอยากลองยืนยันดูด้วยแบบประเมินโรคซึมเศร้า พอพระเอกกลับมาจากวิ่งจ็อกกิ้ง นางเอกรีบคว้าพระเอกมาชั่งน้ำหนักพบว่าพระเอกซูบผอมลง มีแววจะเป็นโรคซึมเศร้าจึงถามถึงเรื่องอนาคต นายรู้สึกมืดมนหรือไม่ พระเอกบอกแค่เห็นนางเอกก็รู้สึกมืดมนมาก นางเอกรีบติ๊กลงในแบบประเมิน แถมตอนกินข้าวพระเอกก็เบื่ออาหาร แต่จริงๆที่พระเอกเป็นแบบนั้น เพราะเห็น standee ของอาเย่และสติกเกอร์หน้าอาเย่ติดข้าวของเครื่องใช้เต็มบ้านไปหมด นางเอกเอาแต่คิดไปไกล อาการหลายอย่างของพระเอกมันผิดปกติจริงๆ พอนางเอกแอบประเมินผลทดสอบพระเอกจนครบ ผลออกมาพระเอกเป็นโรคซึมเศร้าระยะกลาง ช่วงพักเบรกพระเอกไปบนดาดฟ้าโรงเรียน ยืนอ่านแชทที่พี่อู๋ส่งมาเรื่องงานที่เสนอให้พระเอกลองเลือกดู นางเอกมองเห็นพระเอกจากอีกตึกหนึ่ง ก็มโนไปไกลพระเอกคิดสั้นอยู่แน่ๆ เธอรีบวิ่งไปหาพระเอกบนดาดฟ้า หน้าตาตื่น แล้วผลักพระเอกออกจากริมดาดฟ้า นางเอกถามพระเอกจนแน่ใจว่า พระเอกแค่ขึ้นมาตากลมชมวิวก็โล่งใจที่ไม่ได้คิดสั้น พระเอกรู้ความจริงหลังจากนั้น เพราะนางเอกทำมือถือหล่น หน้าจอค้างอยู่ที่แบบประเมินโรคซึมเศร้า ที่แท้เธอทำตัวแปลกๆกับเขาเพราะแบบนี้ กลับถึงบ้านพระเอกเข้าโหมดการละคร นั่งบนดาดฟ้า นางเอกเห็นพระเอกน้ำตารื้นบอกช่วงนี้นอนไม่หลับ ชีวิตไม่มีความหมายรู้สึกตัวเองโดดเดี่ยว นางเอกจึงรีบหาทางปลอบ มีเรื่องอะไรต้องรีบบอก พระเอกเลยบอกอยากขอแลกจักรยานกับนางเอก นางเอกรับปากยอมแลกให้ทันที พระเอกได้ทีด้วยความหึงและใช้ประโยชน์จากซึมเศร้า ให้นางเอกแกะสติกเกอร์หน้าอาเย่ออกจากจักรยาน ด้วยการบอกว่าพอเห็นอาเย่ก็นึกได้ อาเย่เป็นผู้ถูกเลือก ส่วนพระเอกถูกคัดออก นางเอกได้ยินแบบนั้นยิ่งห่วงอาการซึมเศร้าของพระเอก รีบแกะสติกเกอร์หน้าอาเย่ที่ติดทั่วบ้านออกจนหมด standee ก็จะไม่เอาไว้ แต่นางเอกก็ยังไม่วางใจ นัดรวมพลแก๊งเพื่อนและเล่าเรื่องพระเอกให้ฟัง ทั้งสี่ตกลงกันจะคอยจับตาดูพระเอกให้ดี วันต่อมาพระเอกประหลาดใจแก๊งนางเอกคอยติดตามตนไม่ห่าง ด้านพี่อู๋ยังคงส่งแชทหาตกลงพระเอกจะยอมกลับมาไหม พระเอกแอบย่องออกจากห้องนอนกลัวเจ้าปลาดุกและเจ้าร่างสูงที่มานอนเฝ้าจะตื่น นางเอกได้ยินเสียงเปิดประตูพาออกไปส่อง พบว่าพระเอกหายไปจึงเรียกเพื่อนมาช่วยหา พระเอกเดินเล่นกินลมตัดสินใจอยู่ว่าจะตอบพี่อู๋ยังไง นางเอกตามหาพระเอกยังไงก็ไม่เจอ ต้องใช้ประกาศเสียงตามสาย ช่วงนี้พระเอกคิดไม่ตกวานชาวบ้านช่วยตามหา พระเอกที่ใส่หูฟังเลยไม่ได้ยิน พอเจอเจ้าร่างสูงและพี่ชายวิ่งไล่จับตนก็ตกใจรีบวิ่งหนี แต่หนีไม่พ้นถูกหิ้วกลับเห็นชาวบ้านยกโขยงกันมา แถมนางเอกยังบ่นซ้ำอีกพอนางเอกดึงผ้าอุดปากพระเอกออก จึงโพล่งออกมาด้วยความหัวร้อน ที่นางเอกเข้าใจผิดจนเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่จากนั้นนางเอกขอโทษพระเอกเรื่องที่เธอทำแบบประเมินโรคซึมเศร้าให้พระเอกโดยพลการจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ พระเอกจะโกรธก็ทำไม่ลงออกแนวเอ็นดูซะมากกว่า และถือโอกาสบอกนางเอกเขาจะย้ายออกพรุ่งนี้ พี่อู๋เสนองานมาให้ พระเอกไม่มีทางเลือกถึงจะไม่ชอบผู้จัดการอย่างพี่อู๋ แต่อนาคตสำคัญกว่า นางเอกพอรู้แบบนั้นก็นอยไป นาเล็กได้ยินจากนางเอก พระเอกจะย้ายออกจากหมู่บ้านแล้วเลยไปถาม พระเอกบอกยังไม่ได้ตัดสินใจนาเล็กเลยให้ค่อยๆคิด พร้อมแนะนำให้เลือกสิ่งที่พระเอกทำแล้วมีความสุข พระเอกหยิบมือถือส่งแชทหาพี่อูว่า คิดดีแล้วจะไม่เดินบนเส้นทางนี้อีก ตอนเช้านางเอกประกาศเสียงตามสาย ถือโอกาสขอโทษพระเอก ทุกเรื่องที่เธอทำไว้ ก่อนพระเอกจะไปจากหมู่บ้านฝู รวมถึงหลังจากได้รู้จักพระเอกมา พบว่าพระเอกเป็นคนดีคนหนึ่งเลย เพราะงั้นเธอจะยอมรับพระเอกเป็นเพื่อน และสุดท้ายเธอหวังว่าพระเอกจะไม่รีบร้อนย้ายออกจากบ้านเธอตัดภาพมาทั้งสองทานน้ำแข็งใสกัน นางเอกพูดเรื่องซื้อรถมือสองให้นาเล็ก พระเอกจะเข้าเมืองไปทำข้อตกลงลิขสิทธิ์เพลงใหม่พอดี เลยว่าจะไปส่งนางเอกดูรถมือสอง แต่นางเอกดันปฏิเสธ ชาตินี้เธอจะไม่ยอมเข้าเมืองเด็ดขาด ด้วยความสงสัย พระเอกลองถามจากเพื่อนนางเอก จึงรู้ว่านางเอกต่อต้านการเข้าเมือง เพราะทุกครั้งที่เข้าเมืองจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ตอนสองขวบพ่อแม่นางเอกก็จากไป ต่อมาอายุสิบเอ็ดยายเธอก็เสียด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ในเมือง ตอนดึกนาเล็กบอกพระเอก ติดต่อรถให้มารับพระเอกเข้าเมืองแล้ว และมีเรื่องหนึ่งที่นาเล็กจะขอ คือขอให้พระเอกพานางเอกเข้าเมืองไปด้วย แต่พระเอกเกรงว่านางเอกจะไม่ยอมไปด้วยง่ายๆ นาเล็กรู้ดีว่าเป็นผลกระทบทางจิตใจของนางเอก งั้นมีวิธีเดียวคือพระเอกต้องออกเดินทางตอนนี้ แล้วแอบใช้ผ้าปิดตาพานางเอกที่หลับลึกขึ้นรถ นางเอกตื่นขึ้นมา พอรู้ว่าถูกพาเข้าเมืองก็โวยวายจะกลับหมู่บ้าน แค่เธอเห็นเมืองใหญ่ก็รู้สึกทรมาน เลยต้องปิดตาต่อไป แต่ไหนๆก็มาถึงในเมืองแล้ว พระเอกจะพานางเอกไปดูรถมือสอง จากคนขายที่พระเอกติดต่อเอาไว้ แต่ก่อนไปพระเอกไปเซ็นสัญญาลิขสิทธิ์เพลงกับอี้เหอก่อน อี้เหอไปส่งทั้งสองที่สถานที่นัดดูรถมือสอง นางเอกพอใจรถรุ่นนี้ พระเอกเลยช่วยต่อราคากับคนขาย หลังตกลงกันได้เหลือแค่นาเล็กมาทำเรื่องโอนส่วนพระเอกพานางเอกไปเที่ยวสวนสนุกก่อนกลับหมู่บ้านฝู นางเอกปฏิเสธตามเดิมด้วยเหตุผลที่ว่ากลัวการเข้าเมือง พระเอกเห็นเธอปิดตาอยู่แล้ว จึงหลอกว่าจะเปลี่ยนเวลาเรียกรถกลับบ้านเร็วขึ้น แท้ที่จริงพาไปสวนสนุก นางเอกมารู้ตอนหลังจึงต่อว่าพระเอก และผ่านไปเรื่องที่เธอกลัวการเข้าเมือง แต่พระเอกยังหลอกพาเธอมา พระเอกคิดว่าเธอแค่แสดงละคร เพราะเห็นตอนอยู่ที่ลานจอดรถเธอดูปกติดีผ่านมาหลายปีแบบนี้นางเอกแค่หนีมากกว่าไม่กล้าเผชิญหน้า นางเอกโมโหใครใช้ให้มาก้าวก่ายยุ่งเรื่องเธอ แถมหลอกพามาในเมืองทั้งที่เธอบอกไม่อยากมา พระเอกบอกจะไม่ยุ่งละ แล้วเดินหนี นางเอกควานหาพระเอกไม่เจอเลยทรุดนั่ง เรื่องในอดีตก็แวบเข้ามา ยายเธอเกิดอุบัติเหตุขณะเข้าเมือง ก่อนยายเธอจากไป เธอสัญญาจะเปิดร้านชำกับน้าเล็กให้ได้ พระเอกเดินกลับมาดึงผ้าปิดตานางเอกออก เธอลุกขึ้นด้วยความตกใจเผลอเดินลงถนน รถที่วิ่งมาบีบแตรใส่ พระเอกคว้ามือเธอในทันที พระเอกขอโทษที่ปล่อยมือเธอไป และเอาเพลงบำบัดที่แต่งเองออกมาให้เธอฟัง พร้อมโน้มน้าวให้นางเอกลองมองวิวเมืองดูสักครั้ง เขาอยู่นี่ทั้งคนไม่มีอะไรต้องกลัว ระหว่างนั่งรถกลับพระเอกเผลอฟุบหลับพิงไหล่นางเอก นางเอกรู้สึกว้าวุ่นอยู่ในใจ ตัดภาพไปที่ร้านชำน้าเล็กดีใจใหญ่ หลานสาวแอบเก็บตังค์ซื้อรถมือสองให้